จะเป็นต้มยำปลาคังฉู่ฉี่ปลาคังแล้วก็ผัดเผ็ดปลาคังนะคะ
ใช่สด ไอ้ยา ไอ้ยา ปอดโทษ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 
ปิด
ท้องซ้ายทั้งนั้น
ไฟมาทำให้เดี๋ยว
โอ้โห โอ้โหนี่กุ๊กชั้นหนึ่งเลย เนี่ย เหมาะแก่การมาเขื่อนจริงๆ อ๋อโอ้โหที่กาได้มากินข้าวที่ โอ้โห ก้อนนะ โอ้โห บอกแม่ครัวนะว่า มันอร่อยมากๆมากๆ